เราต้องมาบอกกันก่อนว่าต่อไปเนี่ยเราเหลือเพลงสุดท้ายละ
เออ
เป็นเพลงชาติของพวกเรา123Soul นะเพราะเรามีอยู่เพลงเดียว
เอากอดกันใหญ่เลยอะ
นะครับตอนนี้ <laughs> คือศิลปินทุกๆคนเนี่ยที่อย่างเมื่อวานเราไปงานเชนวีมาเนี่ย
ครับผม
ศิลปินทุกคนเขาก็จะมีเหมือนเพลงประจำตัวของเขาว่าเอ้ยว่าขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยคนนี้ต้องเพลงนี้ยกตัวอย่างเช่นคนที่แบบว่านี่เลยนะน้ำชาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อืม อืม น้ำชาเป็นไง
รักแท้ยังไงขึ้นมาเนี่ยปุ๊บรู้เลยเหมือนพวกเรา123Soul
เป็นไง
ขึ้นมาปุ๊บก็ต้องรู้ว่าต่อไปเป็นเพลง สุดยอดครับลองฟังดูครับ
จริงเหรอแท็บเรามีตั้งหลายเพลงทำไมเราต้องร้องเพลงนี้ครับ
เหรอ
อ๋อเหรอ
มีเพลงเดียวนี่แหละครับวันทิวครับ
อ๋อไม่แท็บเมื่อกี้ตกใจมากเลยนึกว่าแท็บจะเล่นมุกบอกว่าเป็นไงน้ำชาไหนลองเต้นสิกู
โอ้โหโอ้โห
กำลังมองแท็บแบบเฮ้ย
เฮ้ยเราไม่ฆ่าเพื่อนเราไม่ฆ่าเพื่อนเราไม่ฆ่าเพื่อน
เดี๋ยว โอเคเฮ้ยเดี๋ยว
แล้ว
โทษทียืนผิด
อ๋อต้องมีเป็น blocking
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมต้องเป็นน้ำชาครับ
โอเค
ส่วนตัวหรือเปล่าครับแท็บ
ส่วนตัว
ไม่โอเค
เออนะ
ได้ โอเค
ไหนๆก็ไหน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับก็ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับสักครั้งครับผมฮะ
ครับผม
อยู่แสนไกล ถึงแห่งหนใด จะเก็บใจของฉันดวงนี้เอาไว้ มอบให้ใครสักคนที่ฟ้ากำหนด มาคู่กัน ให้ฉันมีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้ ที่ยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ จะไปหาขอเพียงได้รู้ว่าเธออยู่ไหน ตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร รอพบแต่เธอคนเดียวไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อเธอได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ด้วยตัวเองสักครั้ง
ช่วยร้องหน่อยครับ
ต้องเหน็บหนาวกาย เหงาเท่าไร จะอดทนดูแลรักษาหัวใจ เก็บเอาไว้เธอที่ฟ้ากำหนด มาคู่กัน ให้ฉันมีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้จะยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ แม้จะแผ่วเบาสักเท่าไหร่ รอพบแต่เธอคนเดียวไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักเธอด้วยตัวเองสักครั้ง อยากเย็นแค่ไหนจะตามหา เธอ คนนั้นจะใช้ ทุกนาทีจากนี้ ไป หาก็ไม่รู้ จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไหร่ รอพบแต่เธอคนเดียวไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาส ให้ใจที่อบอุ่นกับรักแท้ด้วย ให้ไปไหน จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไหร่ จะรอพบแต่เธอคนเดียว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสแม้จะอยากเห็นสักเพียงไหนแค่ด้วยตัวเองสักครั้ง ได้ไหมจะต้อง สักครั้ง
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวก่อนที่จะจบคอนเสิร์ตเนี่ยเราขอประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตครั้งต่อไปกันดีกว่า
ใช่แล้ว
ใช่
ครับ
วันที่ 20 กันยายนครับผมเรายังมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งของ
ใช่ ใช่แล้ว 1 2 3 Soul
123Soul นะครับยังไง
นะครับ
ยังไม่มีบัตรรีบจองแล้วกัน
ครับผมครับยังไงก็ขอฝากพวกเรา
ใช่
123Soul ไว้ด้วยนะครับ ครับผม
อืม
จ้ะขอบคุณมากๆคร
ครับผม ครับขอบัพระคุณทุกๆคน
บ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ